อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษจัดงานรำลึกพระยาไกรภักดีประเพณีแซนโดนตาบูชาหลักเมืองลือเลื่องกล้วยแสนหวีวิถีวัฒนธรรมไทยเชื้อสายเขมรยึดประเพณีความกตัญญูครับ วันนี้ครับที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนหรือตากระจะเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอขุขันธ์ทั้ง ยี่สิบสอง ตำบล ยี่สิบสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับก็ได้ร่วมกันจัดงานรำลึกพระยาไกรภักดีประเพณีแซนโดนตาบูชาหลักเมืองหรือเรื่องกล้วยแสนหวีวิถีวัฒนธรรมไทยเชื้อสายเขมรนะครับโดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานการจัดงานรำลึกพระยาไกรภักดีประเพณีแซนโดนตาบูชาหลักเมืองหรือเรื่องกล้วยแสนหวีนะครับเพื่อที่ร่วมรำลึกถึงบุญคุณบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งสร้างเมืองขุขันธ์ตลอดจนบรรพบุรุษหรือญาติพี่น้องผู้ล่วงลับ โดยเป็นการนำเอาวิถีวัฒนธรรมพร้อมอัตลักษณ์เฉพาะนะครับของเผ่าเขมรทั้ง ยี่สิบสอง ตำบล ที่ได้ร่วมกันสืบสานรักษาวัฒนธรรมประเพณีแซนโดนตาได้อย่างเหนียวแน่น แล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญนะครับที่ได้มีการส่งไม้ต่อไปยังลูกหลานคนรุ่นหลังได้ต่อยอดรองรับการท่องเที่ยววิถีชุมชนจนเป็นที่รู้จักและก็กล่าวขานของชาวต่างชาติ อีกแห่งหนึ่งนะครับในแถบอีสานใต้พร้อมยกระดับสู่เทศกาลคนดีมีความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษซึ่งลูกหลานที่เดินทางไปทำงานต่างถิ่นก็ต้องกลับมาไหว้ที่บ้านนะครับในวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบผู้ที่ไม่มาก็จะถือว่าอกตัญญูทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับมีแต่จะตกต่ำสำหรับขบวนแห่เครื่องเซ่นสังเวยบูชาบรรพบุรุษและการแต่งกายด้วยชุดประจำถิ่นของชนเผ่าเขมร ยี่สิบสาม ขบวนก็นับว่าสุดอลังการมากๆเพราะว่าหนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวครับผู้ที่เป็นผู้นำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นและก็พี่น้องประชาชนทุกตำบล จึงได้พร้อมใจกันเป็นหนึ่งเดียวครับในการจัดงานประเพณีแซนโดนตาบูชาหลักเมืองหรือเรื่องกล้วยแสนหวีซึ่งก็มีการจัดงาน อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นปีที่ สามสิบสี่ แล้วครับถือว่าเป็นงานประเพณีระดับอำเภอที่ก้าวสู่หนึ่งอำเภอหนึ่งเทศกาลรองรับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมความงดงามตระการตาขบวนแห่ช้างกับวิถีวัฒนธรรมผ่านแสงสีผ่าน อาหารและก็เครื่องแต่งกายเฉพาะถิ่นอีกทั้งกล้วยนะครับที่นำมาร่วมพิธีแซนโดนตามากถึงแสนหวีพร้อมทั้งขนมข้าวต้มมัดหมูเห็ดเป็ดไก่ก็ถือว่าได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะจับจ่ายซื้อของเซ่นไหว้ในแต่ละปีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว กิตภาสกล้วยนิดข่าวสุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน